คุณผู้ชมคะอ่ะมาดูกันหน่อยช่วงนี้หลายข่าวติดตามการรณรงค์ให้หยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้านทุกคนก็ให้ความร่วมมือกาดอย่าตกกันมามาถึงคราวที่เราต้องรณรงค์กันต่อคุณผู้ชมในเรื่องของการฉีดวัคซีนนั่นเองนะคะเมื่อวานนี้ค่ะทีมนักแสดงหลายท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณอ๋อมอรรคพันธ์นะคะไต้ฝุ่นตากเพชรคุณแอมพีรวัตรค่ะนำทีมดาราวิกหมอชิดไปฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มแรกกันที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะทุกคนบอกว่า
ค่ะ
happy นะไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรเช่นเดียวกันกับอาหนิงนิรุตค่ะอาหนิงเนี่ยนะคะได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกผ่านการลงทะเบียนผ่านแอปหมอพร้อมค่ะตามลำดับคิวปกติเลยที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรนะคะของอาหนิงนี่ก็จะเป็นการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจัดเตรียมเอาไว้นั่นเองนะคะสำหรับประชาชนที่มีอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไปปัจจุบันเนี่ยเห็นอาหนิงหล่อๆแบบนี้อาหนิงเจ็ดสิบสี่แล้วนะคะ
ค่ะ โอ้อาหนิง
เออส่วนทางด้านพิธีกรสาวค่ะพี่เก๋ชลดาก็โพสต์ภาพไปฉีดวัคซีนเข็มแรกมาเหมือนกันเขียนข้อความนี้เลยบอกเลยเชิญชวนนะคะให้ทุกๆคนนี้นะคะไปฉีดวัคซีนกันพี่เก๋เองเนี่ยฉีดวัคซีนเพราะว่าอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงเขตปทุมวันค่ะเขตนี้ก็มีการแพร่ระบาดค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะเช่นเดียวกับพี่ดังพันกรค่ะโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความบอกว่าตัวเองและครอบครัวนี้นะคะเดินทางไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะพร้อมกับโชว์เอกสารรับรองเลยว่าฉีดวัคซีนซิโนแวคครบแล้วสองเข็มเรียบร้อยค่ะ
อืม
พี่ดังฝากมาบอกด้วยนะว่าครอบครัวสุขสันต์สุขภาพก็ต้องแข็งแรงเช่นกันฉีดสิวอะเจ็บกว่าเยอะเออนะบอกเลยว่าส่วนตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยยังไม่ได้รับผลข้างเคียงอะไรนะคะใครได้สิทธิ์รีบออกไปฉีดวัคซีนกันด่วนๆเลยนะคะ
อัยยะ อืม
ส่วนดาราสาวคุณแม่ลูกสองค่ะคุณปูเป้รามาวดีก็ได้โพสต์อวดเอกสารรับรองเหมือนกันบอกว่าฉีดวัคซีนกันโควิดนะคะฉีดซีโนแวคไปครบสองเข็มแล้วล่ะเข็มแรกเนี่ยฉีดไปยี่สิบสองเมษาเข็มที่สอง สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลปากเกร็ดนี่เองค่ะ
ค่ะ
พี่ปูเป้ก็เขียนบอกด้วยว่าตอนนี้ปกติดีสำหรับใครที่กังวลใจอยู่เนาะก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรแล้วก็ให้คำแนะนำด้วยว่าถ้าใครจะไปฉีดก่อนไปนอนพักผ่อนให้พอค่ะดื่มน้ำให้เยอะๆดูแลตัวเองดีๆก่อนไปด้วยนะคะ
อืม ค่ะ เออ ก็ถือว่าเป็นมาตรการนะคะ ที่หลาย ๆ คนเนี่ยก็บอกว่า เออ ฉีดเถอะนะ เพื่อป้องกันตัวเองนั่นเองนะคะอา
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชม